สวัสดีวันเสาร์อ่ะ ขอโทษที่ผมหายไปนานก็แล้วกัน ก็ผมเพิ่งกลับมาอ่า อัดคลิปใหม่จากที่ผมเพิ่งสอบเสร็จอะนะ ก็วันนี้อ่ะ ผมก็อยู่กันใน Roblox นะกับ map pillar chase สอง นะ เป็น map ที่ อ่าเราต้องหนีเอาชีวิตรอดจาก ฆาตกรนะ ให้ได้ได้จนเวลาหมดนะ อธิบายง่ายๆแค่นี้ คล้ายๆ map Survival the Killer นั่นแหละ นี่ ก็ถ้าเกมนี้มันแหลกก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่าโทรศัพท์ผมมัน epic เกินไปนะ อืม <coughs> เอ่อ แล้วก็กิมมิคอีกอย่างของ map นี้ก็คือ สัตว์ประหลาดนั่นเองนะ นี่ สัตว์ประหลาดมีหลายตัวเลย อืม มีตั้งแต่ ไอ้โล้นแดง ปีแขนด้วน ปีศาจตัวสีม่วงรวมไปถึง สปริงแท็บทีโพส นี่ นี่เลยนะ <coughs> ก็ <laughs> ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรวะ กลับมาอัดคลิปในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้เลย ตัวอะไรเอ่ย โอ้ยหมดคู่ซะด้วย เอ็ม เอ็กซ์ กับ Baldi โอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ เจอไปสามรอบมาแล้วนะ รอบเมื่อกี้ก็เจอเนี่ย มาเดี๋ยว อ๋อแล้วก็อีกอย่างคือวิธีเอาตัวรอดอีกอย่างคือทำ quest นะ ทำ quest จนเสร็จมันจะลดเวลาในการเอาตัวรอดลงนะ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดมากขึ้น แล้วก็โหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดสัตว์ประหลาดคู่ทำให้ เวลาเนี่ยน้อยลง เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะโหมดนี้ แต่ แต่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ ตอนอัดมามันจะแหลกไหมวะเนี่ย โอ้ยครูเบลดี้วางไอ้นี่วางไอ้เทป วิ่งหนีอะไรออกมากันปะเนี่ย คงจะไม่หรอกมั้ง คงจะไม่ ทุกคนใช่ไหมตอนนี้ผมกลัวอะไรที่สุดอะ ไม่ได้กลัวผีนะกลัวเสียงพัดลมเข้าไมค์ ผมนั่งข้างๆพัดลมเนี่ยกลัวเสียงจะเข้าไมค์มากเลย แต่ อาจจะไม่เข้าหรอกมั้ง แต่ต้องไปดูตอนตัดอีกทีว่าเสียงพัดลมเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวทำภารกิจไป เอ็ม เอ็กซ์ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยการบ้านอาจารย์เราดี เอาชิบหาย อ่าสิบหกลบสิบเอ็ด ไม่ต้องดูแล้วว่าได้เท่าไหร่ สิบหกลบสิบเอ็ด อ่า สิบหกลบสิบเอ็ด และ กูไม่รู้ ขี้เกียจคิดให้เปลืองสมอง อะไรวะ
I always come back.
โอ้ Springtrap map ไม่โหลดด้วย โอ้โห คนก็ไม่โหลด map ก็ไม่โหลด สุดยอดไปโหลดอะ รอบนี้เจอ Springtrap ว่ะทุกคน Springtrap นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า แต่เวลาเจอนี่หนียากอยู่นะ เนี่ยแยงยาด้วย อืมอืมอืม นี่นี่ผมเจอตรงอ๋อแล้วก็ก็เมื่อกี้ผมลืมบอก quest นะ quest ของรอบนี้ก็คืออะไรเอ่ยกับกินกล้วยหกอันนะ ซึ่งอะไรเอ่ยนี่ก็คือตามหาคูบาวดี้ที่อยู่ใน map นะ ซึ่งมันจะเป็นคูบาวดี้สีแปลกๆอ่ะ แล้วมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย นี่แบบนี้แบบนี้ นี่คูบาวดี้โอ้ยออกดิเพื่อนนี่ ตามหาคูบาวดี้สีแปลกๆให้ครบห้าคน ใช่ว่าห้องเดิม
สวัสดีครับ
โอ้ย คุณปู่ Springtrap ถูกไปทางนี้ดีกว่า ไล่ใครอยู่อ่ะเมื่อกี้ โอ้ย เพื่อนเราเดินอยู่ตรงนี้ เอาทางตันเหรอ Find the other way ไม่รู้แปลว่าอะไร อ่านได้อย่างเดียวแปลไม่ได้ เอา หายไปไหนกันเนี่ย ผมไม่รู้ โอ้ยคันเท้า อืม เดี๋ยวเพื่อนพา Springtrap มาจังเลย คือทุกคนรู้ไหมตอนนี้ผมหมุนแต่ห้องเดิมๆเนี่ย วนอยู่แต่ห้องเดิมๆ Springtrap ก็ไม่เจอเลย เฮ้ย Springtrap ไปไหนเนี่ยมันคลิปนี้น่าเบื่อแน่ๆ เมื่อกี้เพิ่งวิ่งสวนกันไปแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว ผมได้ยินเสียงนั่นไงกูว่าแล้ว วิญญาณตูเซนโบเข้าสิง โอ้ยชิบหาย ตูเซนโบไม่ช่วยกู ตอนนี้เจอเป็น เจอเป็น เจอเป็นความมืด ทำไมมาถึงมืดแบบนี้เนี่ย ทำไมเอาดีอยากเล่นแบบนี้ ทำไมแมปมันมืด โอ้โห แมปมืด เออมาละ อ้าว กูตาย กูยังไม่ได้เล่นอยู่ ไปอีกแล้ว อ๋อรอบนี้เป็นไม่ต้องอันนั้นให้เสียเวลาว่ะ รอบนี้เจอเป็นตัว เอ็ม เอ็กซ์ นะ เออแล้วทุกคนเห็นไอ้ตัวเลขด้านบนนี้ปะ ไอ้ตัวเลขเนี้ยคือจำนวนบอกว่าเราเล่นไปกี่ตาแล้ว แต่ถ้ายิ่งตัวเลขเยอะเนี่ยยิ่งมีโอกาสได้เป็นนะ อย่างเช่นของผมเนี่ยเลขห้า ก็คือต้องต่อต่ออีกประมาณ หนึ่งสองสาม สามคนแล้วก็ถึงตาผมเลยนะ
สวัสดีครับ
กระโดด เออแล้วก็ลืมบอกอันหนึ่งแบบนี้มี skin ด้วยไปอะ ไปแล้วตูไม่อยู่แล้วตูไปแล้ว อย่างนี้ที่รอบนี้ยังได้เล่นอยู่ รอบเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเลย อ๋อแล้วก็ quest ของรอบนี้ก็คือให้กดปุ่มหน้าปุ่มแล้วก็ ทำความสะอาดท่อสีท่อนะซึ่งไอ้ท่อเนี่ยมันอยู่ตรงมุม มันหาไม่ยากหรอก แต่ปุ่มเนี่ยเดี๋ยวปัญหา ปุ่มมันนะใช้ไปอาหารนะ มิสเตอร์วีไปแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ skin มิสเตอร์วอลเจอร์ เดี๋ยวไม่ใช่วอลเจอร์ดิวอลเจอร์นั่นมันนก วอลเจอร์นั่นนกอีแรง เอาไว้เราเรียกมิสเตอร์วีแล้วกันง่ายดี กูจะรัวกับมิสเตอร์วอลเจอร์
สวัสดีครับ
พี่ชาย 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 หลบไม่ทัน ไม่ทัน stamina หมดโอ้ กูโดน จะเจอตัวอะไรรอบนี้ เจอ เจอตัวนะแม่ง แม่งมาสองตัว เจอไอ้ปีศาจไอ้โรนสีแดงนะ ไอ้โรนตัวสีแดง quest ของด่านนี้ก็จะมี จุดท็อตสิบสองอันแล้วก็ทำความสะอาดเก็บขยะเก้าอัน โอ้เดี๋ยวมาอยู่แถวนี้มาอยู่แถวนี้ มาอยู่แถวนี้มาอยู่แถวนี้ มาอยู่แถวนี้ เอาเดี๋ยวมีคนเป็นซอมบี้ว่ะรอบนี้ เออ แล้วก็ไม่ได้อธิบาย stat ด้านซ้ายล่างเลยนะเนี่ย โอ้ชนต้นไม้ stat ซ้ายล่างนี่ก็จะมีรูปเรา มีเลือด มี stamina แล้วก็รูปกลมๆสีม่วงอ่ะเนี่ย กลมๆสีม่วงนี่คือเป็นเป็นเงินนะ เป็นเหรียญ แล้วก็ที่เป็นรูปมงกุฎนี้คือเลเวลของเรา
สวัสดีครับ
ซอมบี้หินโคตรจะเลยติดต้นไม้ โอ้ย เลเวลนี่คือเลเวลของเรา แต่มันจะขึ้นเฉพาะของสัตว์ประหลาดเท่านั้น แล้วก็รูปมงกุฎนี่คือ rank นะ เอออยากบอกไว้เฉยๆเผื่อถึงไม่อยากรู้ก็จะบอกอยู่ดีอะ ตามไม่ไม่รู้ขอพันยาก่อน เพิ่มเสียงหน่อยไม่ได้ยินเสียงเลย รอบนี้น่าจะรอดนานที่สุดในบรรดาครั้งที่อัดมาแล้วเนี่ย เฮ้อเหลือหนึ่งนาทีว่ะ โอ้ชนต้นไม้อีกแล้ว เอ๊ะในด่านนี้แม่งโอ้ยซอมบี้ โอ้ยเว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 ้ย what's up โอ้โอ้ โอ้ยแม่งเอ้ยกูตายเหรอ เจอตัวอะไรรอบนี้ ครูบาวดี้ เจอครูบาวดี้ อุ้ยซอมบี้ เอเวนี่ โอ้โห โอ้กูตายรอบนี้ กูตาย สิบหกบวกสิบสามบวกสิบหกเป็นเออช่างแม่งกับข้ามเถอะ โอ้กูยังไม่เล่นอีกแล้วโอ้ นะอกเป็นอีก มีอะไรโรสแมรี่กับไอตัวเตี้ย โอ้ด่าแหลกนะเนี่ยด่าเนี่ย กลัวแหลกจังเลย กลัวแหลกจังเลยอะ โทรศัพท์ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ เพิ่มแสงสักหน่อยดีกว่าผมไม่ได้ยินเสียงมัน ผมกลัวผมจะไม่ได้ยินเสียงมัน What the fuck What the fuck What the what the f king guy โอ้โห Rosemary และแนสวิ่งเร็วแต่ตับกูไม่ไม่ไม่ทำ ยูเซนโบเข้าสิง ยูเซนโบเข้าสิงอุ้ยเหี้ยยูเซนโบติดติด ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย โอ้ไม่เหรอยังพอรอดอยู่ เตี่ยเลย
ก็ย้อนพบเส้นบ่คัดเจ้าไป ความจริงที่เก็บไว้ อย่าแทงกันไปก็ใจว่า
เจอ อี เอ็กซ์ อี E X E โอ้ <laughs> แฝดกันเปล่าวะเนี่ยใส่เสื้อคนละสีเฉยๆอ่ะเวทของด่านนี้ก็จะมีกด เปิดสวิตช์แปดอันแล้วก็หมุนวาล์วสี่อัน ซึ่งในแบบนี้ผมรู้เว้ยว่าสวิตช์กับวาล์วอยู่ตรงไหน ยา
สวัสดีครับ
ก็ว่าว่าเสียงอะไรเสียงมันนี่เอง E X E บัตรจะโซนิก E S E ไปกันตู่ไม่อยู่แล้ว พันยาเลย พันยาเลยฉันตายก่อน
สวัสดีครับ
เชียแล้ว พันเสร็จพอดีพันเสร็จพอดี โอ้ตายอีกแล้วโอ้ พันยาเสร็จก็ไม่ช่วยอะไรอีกเอาหัวบินได้ สุดยอด
อยากอยาก不要他不要他不要他不要不要。
อะไรทุกคนอ่ะ โอ้กูยังไม่ได้พูดเลยกูตายแล้วโอ้ คือเมื่อกี้เนี่ยมันปิงเว้ยมันเพิ่งโหลดเสร็จ สุดยอดเลยกูยังไม่ได้เดินเลยไอ้เวรนี่ โอ้ เสียวได้ด่านแหนกชิบหายเลยวะ เจอเป็นแพ็คแมนนะรอบนี้ ด่านบาวดี้
สวัสดีครับ
จะ ได้เป็น อย่าพ่นลูกบอลใส่กูขอร้อง ชิบหายทางตัน อย่าบอกให้มีคนโดนระเบิด มีคนโดนไปแล้ว โอ้ยกำปั้นวะ เหี้ย ใช้กำปั้นได้เกิดประโยชน์มากพวก
สวัสดีครับ
นี่ไปแล้ว ยูเซนโบ ยูเซนโบ ถ้าถ้าผมได้ชนะเนี่ยผมจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเลขนั่นเอง ได้ยินเสียงบอมมาจากด้านหลัง ไปแล้วสามสองหนึ่ง กูชนะด้วย ในที่สุดโอ้โหกว่าจะชนะสักตาได้ อ่าแล้วก็เท่ากับว่าหน้าว่าการันตีผมเป็นแน่แน่ๆนี่สิบสอง รอบหน้าผมเป็น มาเริ่มแล้ว ในที่สุด โอ้โหด่านแรก สวยจัด สวยจัดได้ด่านแรก โอ้ยโคตรแหลกเลย สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะ ซึ่งจริงๆคลิปนี้มันควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละแต่ รอบเมื่อวานเนี่ยมันขัดใจเกินไปเว้ย ฆ่าใครไม่ได้เลย รอบนี้ก็เลยจะมาแก้มือใหม่นะ บอกเลยว่ารอบเนี้ย ต้องฆ่าให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเอาเป็นว่าตัดไปตอนที่ถึงตากับผมเลยก็แล้วกันนะไป
อยากอยาก要他不要他不要他不要。
เอาล่ะทุกคนในที่สุดผมก็ได้เป็นนะ อ่า ไปเลยจังหวะนี้หายตัว หายตัวแล้วดัก ไม่ได้ผลว่ะ ไม่มีใครมองเราเลย ไปต่อครับจังหวะนี้ ผมเจอคนแล้ว เราจะวิ่งไล่เลย เรียบร้อยมองเรา มองผมแบบนี้ก็สวยสิครับสุดหล่อ สุดหล่อไปไหนอะของงับตูดหน่อย โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้คิวอีกแล้ววะ ตีแทบไม่โดนเลยอะ อุ้ยเกือบตายเกือบตาย What the hell เรียบร้อยหนึ่งคิว อุ้ยเจอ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  เจอเจอเจอคนอยู่ตรงนี้ ไปหนึ่งคิว เหลือกี่คนเนี่ย อ่าเหลือคนเดียวแล้ว เรียบร้อยชนะ เย้ เชดเพื่อนโคตรตึงอ่ะเพื่อนโคตรแบกอ่ะรอบนี้บอกเลย เพื่อนโคตรแบก เอาล่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะจบจริงๆแล้วแหละนะ <laughs> ก็คือจะอาจารย์เสร็จเลยอ่ะเพราะว่าผมมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย